เมนูดับร้อนอีกหนึ่งเมนูค่ะทุกคนเฉาก๊วยโบราณค่ะ ตอนนี้พีพีอยู่กับพี่เหน่งนะคะ พี่เจ้าเจ้าของร้านเฉาก๊วยโบราณจตุจักรนะคะ สวัสดีค่ะพี่เหน่ง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเหน่งแนะนำตัวแนะนำร้านหน่อยค่ะ
อ่าอันนี้เป็นร้านเฉาก๊วยโบราณนะครับ เปิดมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วอยู่จตุจักรมาเป็นร้านแรกเลยครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
โอ้โห
ครับ
ร้านเราขายอะไรบ้างคะพี่เหน่ง
ก็ตอนนี้ก็จะมีเฉาก๊วยโบราณเฉาก๊วยนมสดชาเย็นชาเขียวชาไต้หวัน แล้วก็เป็นพวกเฉาก๊วยปั่นก็มีครับผม
อืมแล้วเมนูที่ขายดีที่สุดคืออะไรคะ
ตอนนี้น่าจะเป็นนมสดบาชูก้าครับผม
ได้ค่ะงั้นพีพีขอนมสด brown sugar หนึ่งค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยทุกคนคะแล้วร้านเราเปิดวันไหนอะไรยังไงบ้างคะพี่เหน่ง
เปิดช่วงเสาร์อาทิตย์ครับผม
เวลาเท่าไหร่บ้างคะ
ประมาณสิบโมงถึงหนึ่งทุ่มอะครับ
อืมเปิดตามเวลาของจตุจักรเลยเนาะ อืมทุกคนคะดูน่ากินมากเลยค่ะ ที่เขาทำสดๆเลยค่ะทุกคน นี่ ว้าว อืมท็อปปิ้งแน่นๆเลยค่ะทุกคน แล้วร้านเราตั้งอยู่ตรงโครงการไหนคะเผื่อเพื่อนๆทางบ้านอยากมาชิม
โครงการสามซอยสี่สิบสี่ทับสองครับผม
โครงการฝากตามมาได้เลยใช่ไหมคะตามนี้นี่ค่ะทุกคน น่าทานมากเลย วันนี้พี่มีอะไรฝากถึงเพจของเราไหมคะเพจตลาดออนไลน์StyleGSB ของเราค่ะ
ก็ขอบคุณธนาคารออมสินครับผมที่มาช่วยโปรโมทร้านนะครับผมในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ แล้วก็แบบ ฝากร้านจตุจักรเฉาก๊วยโบราณนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะฝากมาชิมด้วยนะคะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่เอกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม